เลือกตั้งโค้งสุดท้ายนี้นะคะพรรคเพื่อไทยจะต้องเร่งเครื่องเต็มสูบแล้วล่ะค่ะหลังพรรคก้าวไกลนะคะตีตื้นโพลนิยมนะคะตอนนี้โพลก็พุ่งแรงแซงเพื่อไทยไปแล้วโดยเฉพาะโพลนายกรัฐมนตรีนายพิธาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งค่ะนางสาวแพทองธารเป็นอันดับสองและนายเศรษฐาทวีสินเป็นอันดับสามค่ะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งเก้าวันเท่านั้นค่ะวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้พรรคเพื่อไทยค่ะเขางัดแคมเปญมาสู้ศึกเลือกตั้งชวนชาวกทมนะคะมาร่วมเปลี่ยนอีเวนต์ประเทศไทยกลางลานพาร์คพารากอนในช่วงเย็นวันนี้ค่ะโดยกิจกรรมไฮไลท์หนึ่งวันนี้นะคะเขาจะให้ผู้สมัครสสกทมนั้นได้เดินทางมาสถานที่จัดงานค่ะโดยรถโดยสารของคนกรุงเทพค่ะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะเรือรถเมล์นะคะหรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้าซึ่งวันนี้นะคะเขาจะชูเรื่องของนโยบายค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายค่ะก็งัดแคมเปญมาสู้เพื่อชิงฐานเสียงกับพรรคก้าวไกลนั่นแหละค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์ของกิจกรรมวันนี้นะคะคุณผู้ชมนายเศรษฐาทวีสินค่ะหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเขาก็จะสื่อสารค่ะโดยแสดงวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็พูดคุยกับคนรุ่นใหม่ค่ะถึงอนาคตของชาวกรุงเทพมหานครและอนาคตของประเทศไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไงหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนี่ค่ะก็เป็นอีกแคมเปญหนึ่งนะคะที่พรรคเพื่อไทยเขางัดออกมาเพื่อสู้กับกระแสพิธาฟีเวอร์ค่ะ